มาอีกหนึ่งคันครับผมพบกับผมช่างบิ๊กเช่นเคยนะครับสอมรถคือเก่าพี่น้องวันนี้มาดู e-car นะครับ Mitsu e-car นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง สี่ จี สิบห้า นะครับ อาการรถคันนี้นะครับ มาเบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาว่ารอบเครื่องไม่นิ่งนะครับ มีการสวิงของรอบเครื่องนะครับ อาการก็คือรถคันนี้นะครับ มีปัญหาที่ชุดมอเตอร์เดินเบานะครับ แล้ววันนี้ ลูกค้านะครับ ไปให้อูไหนอูหนึ่งนะครับ ไม่ทราบนะครับ ใส่ตัวนี้มาก็คือตัวนี้เป็นตัว vacuum air ของ Toyota นะครับ vacuum air ก็คือหลักการทำงานตัวนี้นะครับ จะเป็นลมไว้ปรับได้นะครับ จะมีไฟ สิบสอง โวลต์เลี้ยง เวลาคอมแอร์ทำงานนะครับ ตัวนี้จะเปิดนี่ครับเห็นมันล่มล่มเหมือนสีแลนพานนะครับ ล่มสีแลนพานนะครับลมลมจะวิ่งผ่านเส้นนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่กรองอากาศก็จะเหมือนเป็นลมรั่วอยู่ตรงนี้เป็นนะครับ ก็ทำให้เครื่องยนต์รอบเครื่องสูงขึ้นมา แต่ ที่เจ้าเฮ็ดคือมันผิดนะครับ เจ้ามาเจาะสายหม้อลมเบรก นะครับ นี่ อันนี้คือสายหม้อลมเบรกนะครับ พอเวลาคอมแอร์ทำงานนะครับ มันจะเป็นคือยังน็อตตัวนี้หลุดออก นะครับ นี่มันสิเปิด เพราะว่า solenoid ตัวนี้มันสิเปิด พอมันเปิดเสร็จปั๊บนะครับ หม้อลมเบรกของเจ้าเบรกบอยูได้ครับบัดนี้ลมหัว นะครับ นี่ลูกค้าแจ้งพอรอบสูงๆคอมแอร์รถรถเบรกบอยูมันที่เบรกยูได้ยังไงครับ ก็คือหม้อลมตัวนี้มันรั่วนะครับ นี่ ถ้าถ้าตัวนี้ทำงานมันจะเหมือนแบบนี้เลย ก็คือบ่มีสายลมใส่นะครับ อันนี้คือบ่มีสายอุด ก็จะเป็นลมรั่ว แล้วหม้อลมเบรกกับสีแข็งนะครับบาดนี้รถเบรกบอยู่บาดนี้ไปเร็วๆนะอย่าหาเฮ็ดนะครับ นี่ ก็คือ ตัวมอเตอร์ตัวเนี้ยมันเสียนะครับ แล้วก็คือรอบเดินเบาเวลาคอมแอร์ทำงาน รอบเครื่องมันจะต่ำผมเข้าใจนะครับ แต่ว่าวิธีการเจาะอันนี้ก็ช่วยได้ แต่ท่านต้องเจาะให้ถูกจุดถูกที่นะครับคันสีเจาะกับเจาะนี่ฟังนี่มันมี มันมีตัวหนึ่ง ตัวฝาครอบว่าวนี่เจาะได้นะครับใส่สามทางได้ แต่ใส่ต้องใส่ฟังนี่นะครับคันสีใส่ผมบอกได้ว่า เฮ็ดได้คือกัน แต่เจ้ามาเจาะใส่หมองนี่หม้อลมเบรกมันเบรกบ่อยู่ได้บาดนี่รอบสูงๆเวลาคอม คอมแอร์ทำงานเนี่ยครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวผมถอดออกให้นะครับ เดี๋ยวผมไล่ใหม่ แล้วก็ไปดูตัวมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวมานำมาพี่ช่างล้อม มอเตอร์เดินเบานะครับ อ่ะนี่ อันนี้เป็น ชุดลิ้นปีกผีเสื้อนะครับที่ถอดออกมาแล้วนะครับ นี่ ถอดออกมาให้เบิ้ง ตัวมอเตอร์เดินเบา มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับนี่มันที่แปะอยู่ตรงที่ แล้วก็ที่เป็นปลั๊กเสียบอยู่นี่นะครับ ของอีค่านะครับ หรือเครื่องของ ซี จี สิบห้า นะครับ มันก็จะเป็นตัวชุดนี้นะครับ ที่ทำงาน มันจะเป็นตัวเดินเบานะครับ ปิดเปิดรูอากาศนะครับ เวลา คอมแอร์ทำงาน เวลาอุณหภูมิเครื่องรอบเช้านะครับ นี่คือตัวนี้มันเสียนี่ครับ เวลาสตาร์ทตอนเช้าหรือเครื่องมันเบอร์เร่งให้นะครับ นี่ อาการตัวนี้คือชุดตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ชุดมอเตอร์เดินเบาก็คือ นี่เฟืองตัวนี้หนึ่ง รูด นะครับ มันจึงบ่สามารถปิดเปิดลิ้นปีกผีเสื้อได้ แล้วก็เกลียวตัวนี้ซึก เวลารอบเดินเบาสวิงนะครับ มันแลนขึ้นแลนลงเองนะครับ อันนี้อาการนี่ชุดสอบมัน นะครับ มันมีขายนะครับ หรือว่าผู้ที่มีเงินกับเปลี่ยนเบิร์ดลิน แต่อันนี้ก็คือผมเช็คแล้วตัวมอเตอร์ มอเตอร์เป็นตัวนี้นะครับ นี่มันบ่เสีย มันหมุนได้อยู่นะครับ มันทำงาน แต่ว่าแค่ว่าเฟืองตัวนี้มันหลุดนะครับ นี่ บาทนี้ <coughs> มาเบิ่งอะไรมันนะครับ อะไรตัวนี้มีมีขายนะครับ นี่ ชุดเดินเบานะครับ มาแกะเบิ่งนะครับ ว่ามีอีหยังแน่นะครับ ไม่ต้องไปซื้อลิ้นทั้งอันนะครับ เปลืองนะครับสามสี่พันโอ้ นี่ชุดซ่อมมันเอ้ามีคู่มือให้พร้อมกูละวิธีถอดวิธีประกอบ นี่เห็นนะ ไม่ต้องห่วงครับ ของจีนแท้แน่นอนนะครับ ก็จะมีนี่ นี่ เห็นไหม ชุดตัวนี้ชุดเฟืองนะครับ แล้วก็ตัวเฟืองนี่ เห็นปะ มันจะเป็นเฟืองแบบนี้ ตัวนี้มันรูดไปแล้วนี่ครับ เห็นปะ อันนี้อะไรของใหม่และของเก่าโอ้ยของใหม่ใส่ดีกว่านี่อาการเนื้องาน อันนี้เนื้องานแบบงาน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้โอเคเลยงานใช้ได้เลยครับ นี่แข็งแรงแน่นอนนะครับ ชุดมอเตอร์ แล้วก็จะมีชุดสปริง ชุดแกนนะครับ นี่มีมาให้ครบเบิด อันนี้เป็น ดาวกระจายหรือจาระบีนะครับ นี่แถมมาให้พร้อม แล้วก็จะมี O-ring นะครับ นี่ นี่มาครบนะครับ เดี๋ยว ทำการประกอบเปลี่ยนชุดนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปลอง test ดูกันว่ามันจะทำงานไหมคราวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวรอบเดินเบานะครับ นี่ที่เกียวมันเสียนี่ครับ อันนี้ของใหม่ เดี๋ยวใส่ประกอบเสร็จเดี๋ยวไป test ดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้งานซ่อม มิตซู อีคา สี่ จี สิบห้า นะครับ งานรอบเดินเบาไม่นิ่งนะครับ งาน ช่วงเช้าเครื่องบวอมเน่อาการรอบเปิดแอร์รอบตกรอบตันนะครับ ก็คือชุดนี้ชุดมอเตอร์เดินเบานะครับ รับครบจบที่นี่เช่นเคยกับผมช่างบิ๊กซ่อมรถคือเก่าแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ